รอบค่ำครับรอบค่ำ ส่งหินรอบค่ำ ถอยตรงถอยตรง ไปถอยตรง ถอยตรงนะ เออถอยเอกถอยเอก ผู้บ่าวเทียนครับผู้บ่าวเทียนมาส่งรอบค่ำ isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับหัวลาย รอบค่ำมารอบค่ำ ส่งหิน เบาเทียนเบาเทียนครับส่งรอบค่ำครับส่งหิน สอลุงเรือง เออโดนพุ่นไล่ไล่บนหัวเลยครับพุ่นนะ อ้าว มาคำมามืดพี่น้องเอ้ยส่งหินก็ได้ isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ครับ หัวไล่หัวไล่ นี่ เพื่อจะมาหอดกับคำเราเล่นไกลครับมาจากนครพุ่นนะ จากผู้บ่าวเทียนฮะ เออ